สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่สิผิดเรื่อง สวัสดีครับ ผมชื่อปีเตอร์ เอ่ม วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องประเทศฟิลิปปินส์กันนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ มาที่หัวข้อแรกของเราเลยนะครับ ภูมิศาสตร์ ประเทศฟิลิปปินส์มีภูมิประเทศเป็นหมู่เกาะ ประกอบด้วยเกาะใหญ่น้อย รวมกัน เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ด เกาะ ตั้งอยู่ที่มหาสมุทรแปซิฟิก ฝั่งตะวันตก มาถึงประเด็นที่สองของเราเลยนะครับ การเมืองการปกครองของประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ปกครองในระบอบประชาธิปไตยในรูปแบบสาธารณรัฐ มีประชาธิปไตยดีเป็นประมุข ซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน อยู่ในตำแหน่งคราวละหกปี แต่ดำรงตำแหน่งได้ไม่เกินหนึ่งวาระ ข้อที่สามของเรานะครับ เศรษฐกิจ ฟิลิปปินส์มีระบบเศรษฐกิจที่คล้ายคลึงกับไทย คือ เป็นประเทศเกษตรกรรม ประชากรร้อยละหกสิบประกอบอาชีพเกษตรกร พืชเศรษฐกิจได้แก่ อ้อย มะพร้าว ข้าวโพด ข้าว อย่างไรก็ดี สภาพภูมิประเทศที่เป็นหมู่เกาะ ส่งผลให้พื้นที่เพาะปลูกน้อยลง โดยส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณที่ราบต่ำและเนินเขาที่ปรับให้เป็นขั้นบันได สี่ ด้านสังคมและวัฒนธรรม วัฒนธรรมของประเทศฟิลิปปินส์เป็นวัฒนธรรมที่ผสมผสาน
เฮ้ย ไม่ใช่ผสมผสานแบบนั้น
กันระหว่างตะวันตกและตะวันออก ซึ่งส่วนใหญ่จะได้รับอิทธิพลมาจากสเปน จีน และอเมริกัน ประเทศฟิลิปปินส์มีเทศกาลสำคัญคือเทศกาลอาติ เทศกาลชินูล็อก ห้า ข้อสุดท้าย นโยบายการต่างประเทศของฟิลิปปินส์อยู่บนพื้นฐานของนโยบายสามด้าน หนึ่ง ด้านความมั่นคง สอง ด้านเศรษฐกิจ และ สาม ด้านแรงงานฟิลิปปินส์ในต่างประเทศ โดยเน้นการสร้างความสมดุลระหว่างผลประโยชน์แห่งชาติ ต่อการเป็นสมาชิกที่ดีของสมาคมระหว่างประเทศ Very good พวกมนุษย์ ก็ขอบคุณที่รับชมกันมานะครับ ซาลามัต